เอาละฮะเราไปดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่งฮะดูจากแรงกดดันจากเพื่อนบ้านณขณะนี้ทำให้ของเราเนี่ยดูแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ฝ่าไม่ได้เนี่ยเอ๊จะไหลลงไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จะหลุดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไป ดูในแง่ของทิศทางของวันนี้สักนิดหนึ่งนะว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปกันที่คุณสุทธิชัยคุ้มวรชัยนะครับหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะครับสวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับ
สวัสดีครับ คุณสุภชัย คุณธนชัย แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอ่าสวัสดีครับดูแล้วแหมเพื่อนบ้านวันนี้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เลยเรา หนึ่งพันสองร้อย ผ่านไม่ได้เอ๊ะตอนนี้เนี่ยวันนี้ยังไงดีครับทิศทางวันนี้ครับ
ผมว่าจริงๆก็คือเอ่อคือถ้าเกิดเราดูดูจากดูจากเอ่อเมื่อเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยดูไม่ได้แย่นะแต่ว่า
ครับ
ประเด็นที่ที่เป็นตัวกดดันเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวการปรับเรื่องของตัวอันดับเครดิตในส่วนของตัว เอ่อสหรัฐนะครับที่โดย
ครับ
Moody's เนี่ยมีการปรับลงมาขั้นหนึ่งนะฮะอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เอ่อถ้าเกิดเราดูในแง่ของตัว ภาพของตัวฟิวเจอร์เองเนี่ยก็ก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะครับ เอส แอนด์ พี เนี่ยติดลบไปประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ที่เข้ามากดดันในส่วนของตัว ภาพของของตลาดหุ้นในฝั่งของของเอเชียเช้านี้นะครับ
ครับ
ก็ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราคง ต้องตามดูกันนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวภาพของ การที่มันแรลลี่ขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็ตอบรับในในภาพของตัวการผ่อนคลายของตัวความตึงเครียดของของระหว่างของสหรัฐกับจีนไปในระดับหนึ่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรบ้างนะครับผมว่าเป็นเรื่องปกติของของการที่เป็นช่วงการแรลลี่ในช่วง bear market นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว ภาพอัปเดตอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าทางทางสหรัฐเนี่ยทางคุณทรัมป์เนี่ยก็มีการพูดว่า จะมีการลักษณะของการเจรจาเนี่ยอาจจะเจรจาไม่ได้ทั้งหมดทุกประเทศนะครับก็ก็จะมีมีการส่งจดหมาย
ครับ
ไปให้หลายๆประเทศนะครับภายในสองถึงสามสัปดาห์นี้นะครับเพื่อที่จะชี้แจงถึงตัวอัตราภาษีใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดมองบวกก็ก็มองมองในได้ในในมุมหนึ่งนะครับว่า ถ้าเกิดเราดูจาก development ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าตัวตัวเลขที่เคยประกาศเอาไว้เมื่อแถวๆประมาณสักวันที่สองเมษายนเนี่ยมันเป็นตัวเลขระดับสูงแล้วก็อาจจะเป็นพีคนะครับ
ครับ
หลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีการปล่อยตัวเลขมาที่ลดระดับลงมานะครับแต่ก็คงต้องไปดูนะว่าประเด็นเนี่ยผมว่าการลดลงมาเนี่ยต้องบอกว่ามันลดลงมาขนาดไหนนะครับถ้าไม่ได้ลดลงมามากเหมือนจีนเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ที่ยังเป็นปัจจัยกดดันอยู่ก็ได้นะครับในช่วงสัปดาห์สองถึงสามสัปดาห์ข้างหน้านะครับในส่วนของตัวไทยเราเองเนี่ยที่เราโดนอยู่ประมาณสักสามสิบหกนะครับเราเสนอไปไปห้าเรื่องนะครับเชื่อว่าตัวสหรัฐเนี่ยจะพอใจก็คงต้องตามดูกันนะครับว่า
ครับ
ว่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนอกจากนั้นเองเนี่ยผมว่า ในฝั่งของตัวตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเมื่อเมื่อคืนวันศุกร์ผมว่ามันมีโมเมนตัมต่อเนื่องมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูในแง่ของตัวปัจจัยเชิงลบเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคของตัวยูมิชิแกนเนี่ยที่ตกต่ำลงมาเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์นะครับอันนี้ก็หลังจากเรื่องของตัวการคาดการณ์เงินเฟ้อของเขาเนี่ยมองเอาไว้สูงถึงประมาณสัก เจ็ดจุดสาม นะครับจากเดิมที่เคยมองไว้ที่ หกจุดห้า นะครับในขณะที่ทางด้านเฟดเนี่ยก็ออกมาเตือนนะครับว่ายุคดอกเบี้ยสูงเนี่ยมันอาจจะอยู่ไปอีกยาวนานเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีความเสี่ยงกับภาพของตัวตัว supply shock ที่อาจจะเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับภาพตรงนี้เนี่ยมันก็นำไปสู่ในส่วนของตัวความยากลำบากของทางเฟดเองนะครับที่ อาจจะลดดอกเบี้ยได้ได้ยากขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในส่วนของตัวตลาดเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่นานก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดมองว่าปีนี้เฟดน่าจะลดได้สี่รอบนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดผมเข้าใจว่าลงมาเหลือสองรอบแล้วนะครับแล้วก็ จากเดิมที่เคยมองว่าจะเริ่มได้เดือนหน้านะครับก็ตอนนี้ก็ไปจนประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะฮะ
ครับ ครับครับคุณครับคุณสุทธิชัยครับถ้าเราดูในแง่ของภาพรวมของตลาดของเราเนี่ยถ้าดูจากเอ่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แรงผ่อนคลายจากเรื่องของเอ่อจีนกับสหรัฐเนี่ยก็ดูเหมือนจะดูดีนะแต่ว่าถ้าดูในแง่ของสถิติของเราเนี่ยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวลดลงไป
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะฮะแต่ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านในละแวกเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาปรับขึ้นอ่าบางบางบางตลาดก็ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆบางตลาดก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นครับดูแล้วทิศทางในแง่ของข่าวในแง่ของสหรัฐกับจีนเนี่ยมันไปทิศทางเดียวกันคือดีแต่ของเราทำไมไม่ขึ้นฮะคุณสุทธิชัย
ผมว่าถ้าเกิดเรามองในในในภาพนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่อาจจะช่วยตอบคำถามได้ก็คือในภาพของตัว flow นะครับ
ครับ
เรายังเห็น flow เงินที่ที่ไหลเข้ามาที่ฝั่งของตัวเอเชียอยู่นะครับในโดยเฉพาะยิ่งในฝั่งของตัวเอเชียเอ่ออาเซียนเนี่ยยังมีอยู่นะครับแต่ว่าของไทยเราเองเนี่ยเราเริ่มเอ่อ turn นะครับกลายมาเป็นเอ่อ เป็นลบนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจว่า ในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยเรามีเงินไหลออกประมาณสัก สี่พันสามร้อย ล้านนะครับแล้วก็ ในส่วนของในส่วนของตัวตัวนี้เนี่ยเราเหมือนกับว่าเราจะไปคล้ายๆกับฝั่งของตัวจีนนะครับจีนก็มีเงินไหลออกในทิศทางเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่าภาพของตัวกระแสเงินเนี่ยผมว่าพอหลังจากที่ภาพของตัว ดีลของสงครามการค้ามันมันเริ่มดูดีขึ้นนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนเมษาที่เราเห็นว่า โฟลว์เงินเนี่ยเขาเขาไหลออกจากฝั่งของตัวตัวสหรัฐเนี่ยก็อาจจะไหลออกมา มาน้อยลงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวกระแสเงินจริงๆในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมว่าแรงซื้อในหุ้นสหรัฐเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นบวกนะครับหลังจากที่ช่วงก่อนเนี่ยอย่างผมเรียนไปว่าถูกขายมาอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเงินไหลเข้าของฝั่งของตัว ดี เอ็ม อย่างฝั่งของพวกยุโรปเนี่ยก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับ เอเชียเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าเรายังเห็นเม็ดเงินไหลเข้ามาอาเซียนแหละแต่ถ้าเกิดดูเอเชียโดยภาพรวมๆเนี่ยเราเริ่มเห็นเงินไหลออกใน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 ช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขาไหลออกในส่วนของตัวตลาดหุ้นจีนซึ่งในภาพนี้มันก็อาจจะสอดคล้องไปกับตัวตลาดหุ้นไทยนะครับที่เรามีอะไรหลายๆอย่างที่วิ่งไปกับฝั่งฝั่งของจีนอยู่ค่อนข้างมากนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราดู ด้อยลงมาเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านในภูมิภาคครับ
อ๋อครับถ้าเอ้ยถ้าดูแบบนี้เนี่ยแสดงว่าตลาดของเราเนี่ย
ครับครับ
เอ่อในเชิงของของตัวตัวปัจจัยพื้นฐานของเราเนี่ยมันมีอะไรที่ต้อง เอ่อเป็นที่กังวลไหมคุณสุทธิชัยเพราะดูแบบเนี้ยถ้าถ้าดูจากเพื่อนบ้านเขาไปกันอะแต่ของเราเอ๊ะไม่ไปแบบนี้เรามีปัญหาเฉพาะตัวอะไรที่ต้องกังวลไหมฮะ
ผมว่าเราเป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องของตัวโครงสร้างของเศรษฐกิจแหละครับถ้าเกิดเราดู ในภาพของตัวเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ย
ครับ
ความคาดหวังนะครับก็ผมเข้าใจว่าวันนี้เราจะมีการประชุมคณะ พวกบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งเป้าเนี่ยก็คงอยากจะให้เห็นประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเทียบ เป้าของตัวการเติบโตเศรษฐกิจของเราเนี่ยหรือว่าคาดการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะสถาบันไหนๆเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ในระดับการเติบโตที่ถือว่าไม่ได้สูงมากนักนะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความชัดเจนแหละว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ ผู้ลงทุนหรือนักลงทุนเนี่ยอาจจะมองเห็นในภาพของตัวโอกาสที่จะโตเพราะว่าถ้า จี ดี พี มันโตน้อยเนี่ยมันก็ตรงไปตรงมาครับว่ามันจะไหลลงไปที่ตัวผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้ดูดูน่าดึงดูดใจมากนะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งแหละที่อาจจะทำให้เราคงต้องมี ความกังวลนิดหนึ่งนะครับราคาหุ้นที่ขึ้นมา จากประมาณสัก หนึ่งพันห้าสิบ จุดนะครับมาอยู่แถวๆประมาณสักทะลุ หนึ่งพันสองร้อย ไปในช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ เลยจากจุดตรงนี้ไปเนี่ยผมว่า คงต้องเลือกมากขึ้นนะครับต้องเฟ้นมากขึ้นคงไม่ได้เป็นลักษณะของการบรอดว่าตลาดมันจะขึ้นมา เหมือนกับในช่วงในช่วงก่อนหน้านะครับเพราะว่า ถ้าเกิดดูเนี่ยผมว่า valuation เนี่ยผมว่าในในภาพของเราเนี่ยเรายังไม่ได้สูงนะถ้าเกิดเทียบกับภาพของตัวเราเองในอดีตนะครับแต่ว่าก็คงต้องไปหาหุ้นดีๆที่มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ดีกว่าตลาดนะครับ
ครับคุณสุทธิชัยครับเมื่อเช้านี้สำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีการแถลงตัวเลข จี ดี พี ออกมานะครับก็ไตรมาสหนึ่งขยายตัว สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของภาพรวมเองเนี่ยนะครับเราเรามีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
ผมว่าภาพตรงนี้เนี่ยมันมันจริงๆก็สอดคล้องกับที่ที่ทางนักวิเคราะห์เขาประเมินเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่า ตัวตัวเลข จี ดี พี เนี่ยของไตรมาสที่หนึ่งก็อยู่ในระดับประมาณสักสาม สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะผมเข้าใจว่าตลาดเนี่ยก็มองประมาณสามบวกลบนะฮะไม่ได้ต่างจากตรงนี้มากนะครับก็ โมเมนตัมมองข้ามมาใน quarter สองอาจจะต้องเบาลงมาบ้างนะครับแล้วก็ก่อนที่จะ ไปไปชะลอตัวถ้าเกิดเราดูในแง่ของตัวตลาดเองเนี่ยผมเข้าใจว่า จี ดี พี ปีนี้เนี่ยหลายๆคนมองที่ระดับต่ำกว่า แถวแถวประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับการที่เรามีฐานที่สูง สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามองทั้งปีกันเอาไว้สองเนี่ยก็แปลว่าครึ่งหลังเนี่ยดูแล้วมีความเสี่ยงของการที่จะชะลอตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับหลักๆก็เป็นเรื่องของตัวผลกระทบจากเรื่องของตัว ความไม่ชัดเจนของตัวสงครามการค้านั่นแหละนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องพิจารณากันครับ
ครับ ครับดูจากปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกแล้วนะครับวันนี้ InnovestX มีมีหุ้นกลุ่มที่แนะนำมาบ้างอย่างไรครับ
คือสำหรับในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราก็เราก็จะมีมาสักสามธีมลงทุนแล้วก็หนึ่งธีม trading นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นตัวหุ้น หุ้นที่เป็นเราเราผ่านจากผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่ ไตรมาสที่หนึ่งออกมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็เรากำลังจะมองหาคนที่จะมีผลประกอบการที่ดีต่อในช่วง สำหรับตอนช่วงไตรมาสที่สองนะครับซึ่ง
อือฮึ
มองหาคนที่จะโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะฮะก็จะเป็นตัว Advance ตัว True ตัว บี ที จี ตัว ซี พี เอฟ แล้วก็ตัว ซี พี โอ นะครับ
ครับ
อันนั้นคือธีมที่หนึ่งนะฮะธีมที่สองเนี่ยก็จะเป็นเอ่อยังเป็นธีมคล้ายๆกับที่เราคุยกันไปในช่วงก่อนหน้านะครับก็จะเป็นธีมที่เป็นเป้าหมายตัวไทย อี เอส จี X
อือฮึ
X นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ยังต่อเนื่องไปจนถึงเดือนหน้านะครับก็เอ่อเรามองหาคนที่จะมีกำไรที่โตได้ในปีนี้นะครับมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งแล้วก็มีปันผลสม่ำเสมอนะครับก็จะมีตัวที่ซ้ำกับเมื่อสักครู่บ้างนะครับในส่วนของตัว SET ห้าสิบ เนี่ยก็จะมีตัว Advanced ตัว บี ดี เอ็ม เอส นะฮะ ซี พี แอล แล้วก็ตัวปตท.นะครับในขณะที่ตัว SET ร้อยเนี่ยก็จะมีกลุ่มของตัว บี ซี เอช บี ที จี แล้วก็ตัว เอ พี นะครับ
อือฮึ
ในส่วนของตัว กลุ่มปันผลนะครับเราเราเราผมว่าภาพของตัวตลาดที่ผันผวนมากขึ้นเนี่ยผมว่าปันผลก็อาจจะกลับมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่
อือฮึ
ตลาดให้น้ำหนักนะครับเราสแกนหาคนที่มีปันผลเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็
ครับ
จะเป็นปตท. เค ที บี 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 แอล แล้วก็ตัว Home Pro สุดท้ายนะครับผมว่าสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับรอให้ช่วงจังหวะที่ตลาดมีการย่อลงมานะครับก็ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดดูผันผวนนะแล้วก็พอยืนพันสองไม่ได้เนี่ย
ครับ อือฮึ
ด้านเทคนิคเนี่ยก็อยู่ระหว่างการรอเลือกทางนะครับถ้าถ้าเกิดว่า หลุดระดับที่ต่ำกว่าแถวๆประมาณสัก แถวๆประมาณสักหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดห้า มาเนี่ยนะครับก็อาจจะลงไปต่ำกว่านั้นนะครับก็
ครับ อืม
ไปรอซื้อไปรอเลือกซื้อกันประมาณสักระดับต่ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไปนะครับ
อืมครับ
กลุ่มที่มองว่า มีความเป็น under value นะครับก็คือตัว valuation เนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำลบสอง เอส ดี ทั้ง พี อี ทั้ง P book นะครับแล้วก็กำไรเนี่ยยังโตได้ดีนะครับก็กลุ่มนี้เนี่ยสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับก็จะมีหุ้นอีกเซตหนึ่งห้าตัวนะครับเป็นตัว
อืม
กราฟ เอ็ม ที ซี ซี บี จี อมตะ แล้วก็ตัว บี เจ ซี ครับ
ครับผมเอาแล้วฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณสุทธิชัยครับวันนี้ครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะคุณสุทธิชัยคุ้มวรชัยนะฮะจากบริษัทหลักทรัพย์
ครับ อืม
InnovestX นะก็ดูหลายภาพนะทั้งภาพใหญ่ภายนอกภาพรวมภายในนะฮะแล้วก็มีหุ้น
อืม
สามธีมนะฮะนะฮะอันนี้ก็เทมที่แนะนำก็โหรายละเอียดหลายหุ้นนะผมว่าหลายคนคงจะจดทันกันอยู่นะครับ
ใช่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  อืม